การกลับเนื้อกลับตัวจะต้องกลับเนื้อกลับตัวหากมิกลับเนื้อกลับตัว วันนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหัวใจของเราเนี่ย เราต้องการที่จะเจรไนด้วยกับตัวของเราหรือว่าเราต้องการที่จะเจรไนด้วยกับไฟนรก นี่คือสิ่งที่ให้เรานั้นเลือก หากเราเลือกที่จะต้องการที่จะให้เรานั้นปรับปรุงตัวเองเราจะต้องเริ่มในโลกดุนยาแต่ถ้าหากว่าเราต้องการเจรไนให้ตัวเองนั้นมีความสะอาดออกจากบาป ไฟนรกเท่านั้น ที่จะมาขัดเกลาที่จะมาเจรไนผู้ศรัทธา เพราะอะไรพี่น้องคำว่าผู้ศรัทธาเพราะผู้ศรัทธาเนี่ยถึงแม้ว่าเขากระทำความผิดบาป บั้นปลายชีวิตของเขา สุดท้ายก็จะเข้าสู่สวนสวรรค์ไม่เข้านรกอันเนื่องมาจากความเมตตาที่อัลลอฮ์ทรงอภัยโทษ หรือ อัลลอฮ์จะเจรไนด้วยกับไฟนรก อันเนื่องมาจากความเที่ยงธรรมอันเนื่องมาจากความยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเหล่านี้เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตของเราเนี่ย หากเราไม่เริ่มในเรื่องของการตอบาตการกลับเนื้อกลับตัวในช่วงแรกหรือช่วงกลางของชีวิต เราจะต้องสำนึกให้ได้ หากเราไม่ได้สำนึกในช่วงปลายของชีวิตก่อนที่จะจบชีวิต มิฉะนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการกลับเนื้อกลับตัวของเราก็จะไม่มีผล มันก็จะดำเนินไป ในวิถีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ที่ผมได้หยิบยกในสถานีก่อนๆหากเราไม่ได้ตื่นตัวตั้งแต่โลกดุนยา โลกหน้าเราจะเห็นถึงความจริงที่อัลลอฮ์ทรงสัญญาเอาไว้ในกุรอานมากมาย ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกามาอันนะฮายะตะฮูอิลัยฮาฟินบิดายะห์การกลับเนื้อกลับตัวเนี่ย มุมินหรือบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่แค่เพียงปลายเท่านั้นบางคนเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลับเนื้อกลับตัวในช่วงที่อายุเยอะในช่วงที่สี่สิบ ห้าสิบก็ไม่เป็นไร แต่อยากถามว่าคนเราเนี่ยจะรู้ไหมว่า บั้นปลายชีวิตของเราเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ วันใดที่เรานั้นจะย้อนกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกดึงวิญญาณออกไป วันนี้ หากเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตเมื่อใดเราจะต้องเตรียมตั้งแต่เนิ่นๆดังนั้นการกลับเนื้อกลับตัวก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่แรก ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะตูบูอิลัลลอฮิญะมีอันอัยยุฮันมุมินูนละอัลละกุมตุฟลิฮูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ นั่นก็คือพวกท่านทั้งหลาย จงกลับเนื้อกลับตัวไปยังอัลลอฮ์ทั้งหมด ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าบาปใดก็แล้วแต่โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาเอ๋ย ละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าพวกท่านนั้น เป็นหนึ่ง ในบรรดาผู้ที่สำเร็จ